วันนี้มานำเสนอสินค้าตัวนี้คืออะไร คืออะไรนะหรอ ดูเลยนะ กดติดตามด้วยค่ะ คือเครื่องฆ่าเชื้อ สิวเชื้อโรคที่หน้านะคะ ป้องกันการเกิดสิวที่มาใช้ เพราะมีสิวแล้ว แล้วก็ฆ่าเชื้อ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานวดหน้า แล้วก็ถึงขั้นเวลาที่เราจะมาฆ่าเชื้อสิวนะ วันนี้เราจะมาฆ่าเชื้อสิวด้วยตัวนี้ กดในตะกร้ากันได้เลยนะ คืออันนี้ที่ร้านใช้จริง แล้วก็ ดีมากๆ ดูทุกคนเห็นไหม อันนี้คือหัวที่แบบใช้สำหรับสิวเป็นตัวๆแบบนี้ สิวเป็นหลุมๆแบบนี้นะ ก็คืออันนี้มาโชว์สินค้านะ นี่ซื้อมาไม่คิดว่ามันจะใช้ได้จริงนะ ปกติอะ จะใช้ ที่ร้านอะ เราจะซื้อเครื่องมาคือสมัยก่อนอะมันจะเป็นเครื่องใหญ่เลย ราคาก็คือหลายพัน แต่เนี่ยมาเจอใน TikTok อะรู้สึกว่าอันนี้สองร้อยกว่าบาทหรือยังไง ค่าสิวอะ กลับมาเปิดร้านงวดนี้ก็คือไม่ต้องอาศัย ไม่ต้องลงทุนสูงนะ อันนี้คือแบบช้อนฆ่าเชื้อเปิดเปิดเปิดนะคะ ดูดขึ้นไป เห็นไหม มันจะมีแสงออกมาแล้วมันจะมีกลิ่นฆ่าเชื้อนะ ใครทนไหวก็สามารถเปิดแรงกว่านี้ได้นะ แต่เราเอาแบบนี้มันจะเป็นจี๊ดจี๊ดเหมือนไฟช็อตเล็กๆ จี๊ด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 ลงไปนะคะ ฆ่าเชื้อโรคค่ะเนี่ยแบบเนี้ย มีหวีด้วยนะ ถ้าใครแบบ หนังศีรษะมีปัญหา มีเชื้อโรคเชื้อรา สามารถหวีหวีผมลงไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อันนี้ตัวเดียวอาจจะไม่ได้หายนะคะ สำหรับเชื้อรา ต้องอยู่ที่แชมพูครีมนวดที่เราใช้ด้วย เราอาจจะไม่ถูกกันก็ได้ ลอง ลองดูตัวเองดีๆ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ย้ำค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ของแพง ไม่จำเป็นต้องใช้ของ บางอันอาจจะไม่ถูกกับของถูก บางอันไม่อาจจะไม่ถูกกับของแพงก็ได้ อันนี้เป็นกลางนะ ไม่มีใดๆ ไม่ได้ขายของมากมายแต่อย่างใด แต่แนะนำสินค้าดีๆให้ เรื่องราวดีๆบอกเล่ากันต่อไป อืม ไม่มีตัวไหนแบบวิเศษกว่าตัวไหนขนาดนั้น แต่ แพงอ่ะ บางครั้งมันก็ใส่อะไรที่ละเอียดอ่อนมาก จริง สำหรับคนแพ้ก็ ก็จริงอีก แต่ถ้าสมุนไพรไทยเราก็ดีอีกอ่ะ บางครั้งสมุนไพรไทยเราก็ดีแล้วราคาก็ประหยัดด้วย เออ บอกไม่ถูกค่ะ แล้วแต่ตัดสินใจกันเนาะ อันนี้ก็คือแบบนี้เลย เจ็บสะใจนะคะ ก็จืดๆจืดๆดีนะ เขาจะจืดๆเฉพาะที่สิวหรือว่าที่มีแผลนะทุกคนส่วนใหญ่นะ ถ้าหน้าอย่างนี้ก็จืดๆบ้างเหมือนกัน มันจะต้องปล่อยแสงลงผิวเราสักจุดหนึ่ง แต่ถ้าจุดไหนที่มีแผลเขาจะปล่อยตรงนั้นเร็วขึ้นนะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะ กดในช่องหนูนะ อย่ากดช่องอื่นนะ ถ้าเข้ามาดูหนูแล้ว สำหรับคนเป็นสิวนี่หนูรักษาสิว หนูใช้ให้ดูว่าทุกหัวเลยนะ มันมีกี่หัว มี มีทั้งหมดกี่หัวนะ หนึ่งหัว สองหัว สามหัว สี่หัวนะคะ ก็จะมีหัวสิวเล็กๆ อันนี้ แล้วก็จะมีหวี แล้วก็จะมีช้อน แล้วก็จะมีแบบตัวป้านๆนะคะ เราใช้โชว์ไปแล้วทั้งหมด สามชิ้นนะคะ เราจะโชว์ชิ้นสุดท้าย สามชิ้นนั้นสำหรับหน้านะ อันนี้สำหรับผมนะคะ เวลาใส่ลงไปก็เปิดนิดนึง จะมีแสงสีแดงๆวิ่งขึ้นมาในนี้ อันนี้คือสำหรับผม ใครเป็นหงอกก็เอาไปหวีได้นะ หายคันดิ อย่างนี้นะ ฆ่าเชื้อโรคในจุดที่อับชื้น เวลาที่เราเป่าไม่แห้ง <coughs> เป่าไม่แห้งนะ จุดไหนที่เราเป่าไม่แห้ง เราเป็นคนสระผมกลางคืน แล้วมีกลิ่นอับกลิ่นเชื้อรา ซื้อตัวนี้ไปค่ะ กดในตะกร้าตัวนี้ไปค่ะเนี่ยหวี วันหยุดคุณต้องมีบ้างแหละ คุณต้องมีวันหยุดบ้างแหละ ที่จะใช้มันอะ แต่ขอเหอะ ใช้ เนี่ย ฆ่าเชื้อโรค จิ้มค้าง เอาที่เราแบบแฮปปี้นะ นี่ละสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นน่ะ คือถูก อืม ถูก ถูกมาก เปิดร้านยุคนี้นะ ไม่เปลือง แต่คุณต้องเข้าใจ ไม่เปลือง แล้วก็การให้บริการก็ไม่ต้องเปลืองมากก็ได้นะคะ เพราะต้นทุนเราก็ไม่ได้สูง แต่เราต้นทุนนั้นก็คือค่าช่าง ค่าแอร์ ค่าสถานที่ ค่าตกแต่งนะ แล้วก็ค่าวัตถุอื่นๆที่ร่วมขบวนการกว่าจะเป็นการให้บริการหนึ่งชิ้นนะ ถ้าในแบบการทำผมแบบนวดผ่อนคลาย ร้านเราจะมีเยอะมาก สปา สปาผมแบบต่างๆ นานาเพียบค่ะ เริ่มต้นที่สามร้อย เอ้ย เริ่มต้นที่สี่ร้อย ขอโทษค่ะ สามร้อยคือผมชายนะ สี่ร้อยคือผมผู้หญิงนะคะ พอรวมค่าสระไดร์ขึ้นมาด้วยนิดนึงนะ แล้วก็มีเฮดอินเดียนะคะ เฮดอินเดียก็จะเป็นน้ำมันสกัดเย็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนวดให้ลูกค้าเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะ หนูมาเพิ่มนะคะ ตอนแรกหนูจบคลิปไปแล้ว แต่หนูมาเพิ่ม หนูนั่งดูไลฟ์ตัวเองเนาะ ก็คือตัวนี้นะ ไม่ได้ราคาสองร้อยกว่าบาท หนูลองเข้าไปปักตะกร้าดู ไม่มีแล้วนะ สองร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาทมี แต่ว่ามันไม่มีคนซื้อ แล้วก็ไม่น่าเชื่อถือนะ หนูปักตะกร้าให้แล้วช่องที่ราคาดีสุดใน TikTok แหละ อันเนี้ยราคาอยู่ที่สามร้อยกว่าบาท หนูปักมาสาม สาม สามอันนะคะ แล้วแต่ใครจะลองดูนะ ก็อันนี้คือมีร้านที่เขาขายได้จริงๆนะ หนูก็จำไม่ได้ว่าหนูซื้อมาจากร้านไหน แต่ตอนนั้นหนูซื้อมาได้ในราคาสองร้อยกว่าบาท อาจจะเป็นเพราะว่าสิทธิ์ในการซื้อของหนูก็แล้วกัน อ่ะ แล้วหนูก็มาให้ละเอียดอีกทีนะคะว่าการเปิดอ่ะ มันอยู่ด้านหลังนี้นะ เปิดก็คือหมุนเลย เนี่ย อันนี้ยังไม่เปิด ยังไม่เปิดก็จะแบบแท่งแก้วปกติ แต่ก่อนจะใช้บางอันเสียบไม่ติดให้กดลงนิดนึง แล้วก็หมุนนะคะ เขาจะแน่น เพราะตอนแรกหนูก็เป็นแบบนั้น คือหนูเปิดไม่ได้ หนูก็ต้องกดลงนิดนึง แล้วก็หมุนนะ แล้วก็มาเปิดไฟตรงนี้ค่ะ ก็คือเนี่ย ถ้าไม่เปิดก็จับได้ไม่มีแสง แต่ถ้าพอเปิดปุ๊บ จะมีแสงทันที เร่งความร้อน อุ๊ยอา เร่งความแรงได้ อย่าแรงเกินไปนะคะ มันมาถึง